สวัสดีค่ะ ผู้เข้ารับการอบรมทุกท่าน วันนี้เราจะมาเรียนรู้ว่าผลิตภัณฑ์เสื่อกกสามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้กับวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และศิลปะได้อย่างไรนะคะ โดยมีตัวอย่างผลิตภัณฑ์ของหมู่บ้านปาปัด ตำบลยางท่าแจ้ง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ผู้พัฒนาร่วมกับชุมชนคือทีมงาน U2T ตำบลยางท่าแจ้ง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ให้ผู้เข้ารับการอบรมสังเกตนะคะ ว่าเราจะใช้แนวคิดสตรีมมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างไร เรียนรู้ไปพร้อมกันเลยค่ะ การนำคณิตศาสตร์มาประยุกต์ใช้กับการทอเสื่อกกนะคะ คณิตศาสตร์สามารถนำมาใช้ในการทอเสื่อกก โดยใช้เนื้อหาเรื่องรูปทรง รูปร่างทางเลขาคณิต ในการจัดลวดลายต่างๆ ใช้การคำนวณ การสังเกต และการประยุกต์เข้ามาใช้กับงานศิลปะค่ะ นำมาบูรณาการกับการออกแบบลวดลายในการทอเสื่อกกแต่ละผืน พร้อมทั้งใส่สีสันออกแบบเรียงร้อยให้มีสีสันที่สวยงาม ตรงตามความต้องการของท้องตลาด และสอดแทรกภูมิปัญญาท้องถิ่น วัฒนธรรมท้องถิ่น ใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่ถูกนำมาใช้ในหลายขั้นตอน รวมทั้งขั้นตอนการย้อมเสื่อกกให้มีสีติด คงทนและยาวนาน ขั้นตอนการย้อมสีจะแยกแยะได้ว่าสีวิทยาศาสตร์กับสีธรรมชาติต่างกันอย่างไร วัตถุประสงค์ในการทอเสื่อกกให้มีลวดลายสีสันที่สวยงามโดดเด่น และเป็นที่ต้องการของกลุ่มลูกค้ามากยิ่งขึ้น ในกระบวนการพัฒนาเสื่อกกนั้น เมื่อได้เสื่อกกที่สำเร็จรูปแล้ว ผู้อบรมสามารถที่จะนำผลิตภัณฑ์เสื่อกกไปต่อยอดเป็นการพัฒนากระเป๋า รองเท้า ที่รองแก้ว เสื่อ วัสดุอุปกรณ์ตกแต่งบ้านได้ ตามจินตนาการและประสบการณ์ที่ผู้เข้ารับการอบรมได้สะสมมา ในการพัฒนานวัตกรรมต่างๆ โดยใช้ผลิตภัณฑ์เสื่อกก ล้วนอาศัย การย้อมสีที่ติดคงทน การออกแบบลวดลายที่ดึงดูดใจกลุ่มลูกค้า และอาศัยแนวคิดของสตรีมศึกษาทั้งสิ้นค่ะ สวัสดีค่ะ